ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมวันนี้ผมถึงปากบวมตรงนี้เห็นไหมฮะมันบวมๆนิดนึงผมเพิ่งไปผ่าฟันคุดมาฮะซึ่งหลายๆคนนะฮะก็มีฟันคุดอยู่ในปากอาจจะรู้ตัวไม่รู้ตัวผ่าไปแล้วหรือยังไม่ได้ผ่าหรือกำลังปวดอยู่ก็มีนะฮะแล้วคุณรู้ไหมล่ะครับว่าจริงๆแล้วฟันคุดมันคืออะไรฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SaySci Show รายการที่จะมาไขปริศนาในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์กันครับผมแล้ววันนี้นะฮะเป็นเทปพิเศษเพราะเป็นเทปฟันคุด edition นะฮะบวมขนาดนี้นะฮะผมแต่ไม่มีเทปลงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาถ่ายรายการกันทั้งบวมๆอย่างนี้แหละฮะสำหรับคำถามในวันนี้นะครับก็คือฟันคุดคืออะไรนะฮะฟันคุดนะครับคือผลไม้ชนิดหนึ่งนะฮะมีเปลือกสีม่วงนะฮะไม่นั่นมังคุด ฟันคุดนะครับก็คือฟันที่ไม่สามารถขึ้นได้ตามปกตินะฮะอาจจะโผล่ขึ้นมาเพียงแค่บางส่วนนะฮะหรืออาจจะอยู่ใต้กระดูกขากรรไกรทั้งซี่เลยก็ได้นะครับผมซึ่งฟันที่พบว่าจะคุดบ่อยที่สุดนะครับก็คือฟันกรามซี่สุดท้ายนะฮะอย่างผมนะฮะเนี่ยฮะอยู่ด้านในนะฮะรูปขึ้นฮะนั่นแหละฮะซึ่งเจ้าฟันคุดเนี่ยครับอาจจะโผล่นะฮะในลักษณะที่ตั้งตรงเอียงหรือฉากเลยก็ได้นะฮะหลายๆคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวผมเองมีฟันคุดหรือเปล่าเอ๊ะมีหรือเปล่าเอ๊ะหรือไม่มีเอ๊ะหรือมีเอ๊ะหรือไม่มีวิธีการดูง่ายๆเลยนะฮะอย่างแรกเลยครับก็พบทันตแพทย์ครับเพื่อตรวจช่องปากให้ดูนะฮะอาจจะนับจำนวนฟันนะฮะว่าฟันจนซี่ไหนหายไปหรือเปล่าหรือทำการเอ็กซเรย์ครับเพื่อเห็นอย่างชัดเจนไปเลยนะฮะและเมื่อทันตแพทย์พบฟันคุดแล้วนะฮะทันตแพทย์ก็จะทำการผ่าออกครับผมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องผ่าฟันคุดออกนะฮะอย่างแรกนะฮะที่ต้องผ่าฟันคุดออกเนี่ยเพราะป้องกันการอักเสบของเหงือกที่ปกคลุมฟันตรงนั้นอยู่นะฮะซึ่งทำให้เกิดอาการปวดนั่นเองแหละครับป้องกันฟันซี่ข้างๆผุนะฮะเนื่องจากฟันคุดมันไปชนใช่ไหมมันก็จะเกิดอาการผุได้นะฮะนอกจากนั้นนะยังมีสาเหตุอื่นๆอีกเช่นป้องกันการเกิดถุงน้ำป้องกันกระดูกละลายหรือคนที่จัดฟันก็อาจจะมีการผ่าฟันคุดก่อนอยู่แล้วครับซึ่งการผ่าฟันคุดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะฮะเพราะว่าทันตแพทย์จะฉีดยาชาก่อนอย่างผมฮะฉีดยาชาเสร็จปุ๊บผ่าไปไม่รู้ตัวเลยครับรู้ตัวอีกทีคือผ่าเสร็จแล้วนะฮะไม่เจ็บอะไรเลยจริงๆครับผมการันตีแต่หลังจากผ่าฟันคุดแล้วนะฮะอาจจะเกิดอาการปวดอาการบวมอย่างนี้นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ 2-3 วันนะครับอย่างนี้ผมผ่าฟันคุดมา3วันนะครับผมก็ยังคงบวมอยู่นิดหน่อยแต่ดีกว่าเมื่อวานเยอะแล้วนะฮะแต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะทั้งการทานอาหารและการพูดทุกอย่างจะเป็นต่างปกตินะฮะแต่เพราะอาการบวมอาจจะทำให้อ้าปากได้น้อยลงแค่นั้นเองแหละครับไม่งั้นผมพูดออกรายการไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดปัญหาหรือสงสัยหรืออยากจะกำจัดฟันคุดนั้นทิ้งไปก็พบทันตแพทย์ได้เลยครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยเพื่อบอกว่าต้องการที่จะไขปัญหาในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรถ้าน่าสนใจเดี๋ยวเราเอามาทำรายการให้ครับ และถ้าอยากรู้ว่าทำไมสมาร์ทโฟนถึงทำให้คนตื่นนะฮะกดคลิปด้านบนเพื่อดูได้เลย และคลิปด้านล่างครับสำหรับรายการ Sci Run EP 1 นะครับผมก็สามารถดูได้นะฮะ และอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci คนที่ปากบวมๆแบบนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ